สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะ ทำแบบเมื่อวานนะคะ ตัดกิ่งให้หน่อมันออกใหม่นะ จะได้ออกตาใหม่ ไปเดี๋ยวเราไปตัดตรงนู้นกันนะคะตีเราจะตัด ฝากไปดูคลิปด้วยนะคะ นี่นะเราจะตัด แต้ที่เขาออกดอก เนาะแล้วก็เขาจะได้มีตาใหม่ออกมานะที่ เนี่ยถึงจะได้แตกตาใหม่ นี่นะอันนี้เขาก็จะหมดแล้วนะ นี่นะคะ เขาจะได้แตกตาใหม่มา ไป แล้วเราไปข้างในสวนกันนะคะ
ม่วง
ปั๊มดังใครอาบน้ำเสือ
ตรงนี้ก็มีอีกแล้วคุณผู้ชม บานเยอะเลย
อันนี้เป็นตัวผู้ไม่มีดอก มันเป็น
โอ้
ไม้เลี้ยง
กุหลาบสีโอรส
มีไม้เลี้ยง
สีโอรส โอ้สวยสีชมพู สีชมพูแล้วก็มีสีนี่อันนี้เป็นสี ทูโทนนี่ เหลืองกับโอรสนะฮะ
อุ๊ ยน้ำ
แล้วมีกลิ่นหอมเลยนะกุหลาบ
หอมสิแต่เขาบอกว่าไม่ให้หอมไม่ต้นนะ
เป็นกลิ่น
จมูกบี้
มันคล้ายๆกลิ่นของดาวนี่
เสือ
อะไร อะไร
ตบนี่
อะไร
ฮะ
ไอ้ซียุง ขนาดเราไม่ได้อยู่กับที่นะเราเดินไปเดินมามันยังกล้ามากัดเราอีก โอ้โหสุดยอด
นี่กุหลาบมันบานแล้วนะเราก็ตัด เนี่ยตัดกิ่งให้มัน ถ้าเราขยันตัด ดอกมันก็จะใหญ่นะพี่เนาะ นี่นะคะ แค่นี้ก็ สวยออกดอกใหม่ได้นะ เมื่อวานแต่งกิ่งกล้วยไม้นะวันนี้เราแต่ง กิ่งกุหลาบนะ ตรงนี้สวยมากดูดีๆดูดีๆ ดูดีๆว่าดอกมันสวย เราจะตัดที่มัน โรยๆแล้วนะคะพี่ นี่ ตัดแบบนี้ทิ้งนะพี่ อันนี้ก็ เราตัดให้มันตัดกิ่งใหม่นะคะพี่ ตัดกิ่งที่เขาออกดอกหมดแล้วนะ
เป็นดอนหญ้าสีขาว ดอกดอนหญ้าเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศฟิลิปปินส์
เขาเรียกดอนย่าเหรอ
ดอนหญ้า
ดอนหญ้า
โอ้โหสีทองอร่ามเงาวับเลย
กำลังส่องแสงนะเจอแดด
ขออภัยฮะเมื่อกี้ที่เสือใช้ไวไฟนะฮะพอเดินออกมาจาก โรงงานปุ๊บไวไฟหลุดสัญญาณก็เลยหลุดไม่ได้เปิดแต่ตอนนี้คนตัวแล้วครับ ภาพชัดนะครับ ชัดเจนตรงนี้ด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณแม่ส้มครับผม
เสร็จแล้วนะคะจี นี่นะคะแล้วเขาจะออกดอก ให้เราใหม่อีกนะคะจีนะคะ นี่กิ่งที่เราตัด
คุณวาใช่ไหมสวัสดีครับผม
เดี๋ยวฝั่งนี้นะไอจี เรามีกุหลาบเยอะนะไอจีฝั่งนี้ กุหลาบแดง บาส FC ดูดิ ต้นใหญ่มาก
ปุ๊แม่น้องหมีโอเค Good morning ว่าจะโทรหา มันเกิดความสงสารกันไปเรื่อยๆนะครับ คือการทำงานนะฮะเราก็มีข้อตกลงระหว่าง นายจ้างกับลูกจ้างนะฮะเราเป็นบริษัท แต่บนองค์มูลทรัพย์ก็เป็นบริษัทอยู่แล้วเนาะ มีข้อตกลงระหว่างนายจ้างลูกจ้างอยู่แล้วนะพยายามคือหนึ่งสองสามสี่นะ คืออะไรบ้างนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ ไม่ทำการทดลองงานแค่นั้นเองครับไม่มีอะไร เพราะน้องก็ไม่ถนัดในเรื่องของ การทำคลิปด้วยนะครับ ตามนี้เนาะ
นี่นะคะที่ ออกแบบชนิดโอ้โห
ว่าหลายท่านก็
ลำต้น เท่าต้นไม้เลยนะ
ปัญหาของการทำความสะอาดศาลาก็คือว่า มันมีรังนกนะฮะเมื่อก่อนมีแตนนะฮะแต่แตนไปแล้วไม่มาแล้วนะครับไปถาวรแล้วนะสำหรับรังแตน ที่ยังอยู่กับเรานะฮะ ก็คือเป็นคอนโดนก เป็นข้างบนเนี่ยเป็นลานของโรงศาลา ก็จะมีรังนกอยู่ศาลาละ80 รัง
ดูสิคะตี
แก้ปัญหายังไง
มันสูงมากเลย
ไม่ไปสักทีมันเหลือวิธีเดียวนะครับผมนะฮะ ไฟแช็กครับผม แก้ปัญหาง่ายๆนะแค่ไฟแช็กทำเอง แต่นกจะไม่มาอีกเลยนะฮะ แล้วเราก็จะได้กิน นกย่างด้วย
<laughs>
ตัวอ่อนมันก็เยอะนะ มันไม่ได้อยู่แค่ ตัวสองตัวพ่อแม่มันมีลูกหลานมีครอบครัวสองสามสี่นะมันพากันอพยพ มาอยู่เพิ่มด้วยมีลูกหลานแตกรัง
นี่ยังมีตรงนี้อีกนะคะตียังไม่หมดนะ
แต่ก็ยังดีนะ
นี่นะ
ไม่ทำอันตรายมนุษย์เหมือนเจ้ารังแตนนะ แต่เนี่ย เมื่อเรามาใกล้มันมันก็เข้ามาชิดแล้วนะครับ ถามหน่อย ฉันผิดอะไรเธอมาต่อยฉันแสบมาแล้วนะ มาต่อยฉันเนี่ยฉันผิดอะไร ฉันอยู่ที่ฉันมาต่อเธอ ศาลาเนี่ยไม่มีเจ้าของ อยู่ที่ศาลาริมทาง เหมือนศาลารอรถทัวร์รถเมล์ที่ไหนนะ มาต่อย
ให้มันแตกใหม่นะคะจี
ต่อย
ว้ายกุหลาบ กุหลาบ
ไม่ได้หนังสือ
คลม เขาพยายามจะสูงแข่งกันนะฮะสิ
ก็ ดูแลง่ายๆนะฮะ กวาดแต่ขี้นก หญ้าจากนกออกทุก
โอ้ย นี่นะคะ ยังไม่เสร็จนะตรงนี้ อื้ออื้ออะไรเนาะ ต้องกลัวนะคะสีมันก็แตกอีก เพราะว่า มันเริ่มเท่าแล้วนะถ้าเราไม่แต่งกิ่งมันก็ จะไม่ออกดอกตลอด ดอกมันก็จะเล็กนะเหมือนด้านหน้านะคะที่เราทำกันโอ้โห ออกดอกเบ้อเร่อเลยนะนี่มันจะเป็นกิ่งเป็นก้าน ปู่บอกทำเป็นแต่ส้มตำ กุหลาบนี่ไม่มีหนาม นี่นะตัดแล้วมันก็แตกนะตีรับรอง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะตีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ